เดี๋ยวเปิดฟัง โอ้โอ้โอ้ ไปแล้ว กูไปก็ได้วะ พี่ฟอร์ดใจเย็นๆสิ ได้นะ พี่กินข้าวยังคะ งั้นพี่ยอมเป็นลูกหยกก็ได้ พี่ก้าสวัสดีค่ะ อยากกินน้ำส้มปั่นอะ อิ่มแล้ว ความหมายเพลงดีอ๋อ เรียนบ่ายห้องสองเขาเลื่อนไปพรุ่งนี้สอง พรุ่งนี้หนูมี เรียน8 โมงพี่วีสวัสดีค่ะหนูมีเรียน8 โมงเช้ากับบ่าย ถึงเที่ยงแล้วก็บ่าย 2ถึง 6 โมง นั่งฟังต่อ มาดูให้อิ่มใจและได้อิ่มทั้งกายทั้งใจ อิ่มกายอิ่มกายด้วยเรียนก็สู้ๆค่ะพรุ่งนี้หนูเรียนตอนเช้าภาษีตอนบ่าย บัญชีขั้นสูงอ่ะ อยากเลือกแม่หยกเลยจะได้กินนม มีแต่คนอยากเป็นลูกในทีนี้อ่ะพี่เอสสวัสดีค่ะพี่เอสทำอะไรอยู่คะอยากเห็นน้องตอนเรียนบ้างจัง พี่ดน หลับ ไม่หลับก็เล่นโทรศัพท์ มีให้กินหรือ ที่นี่ ไม่บอกหรอก มาทำบัญชีกับผมดีกว่า รอนับ ตอนรายรับก็พอ งบไม่เท่ากันเด้ ถ้าให้หนูทำอ่ะ อยู่ด้วยกันจนแก่ พี่โอมสวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนูเปิดให้นะ ไว้เพลงนี้จบนะ ทุกคน ว่า ตะกี้อะหนูจะพิมพ์เพลงอยู่ด้วยกันจนแก่ใช่ไหม แต่ว่าหนูหวัดดีพี่โอมอ่ะ แล้วหนูไปพิมพ์ว่าโอม หนูหนักแล้วปะ พี่มีสองทางให้เราสองคนเลือก คือไม่ไปกับพี่หนูสองคนอาจเสียใจ แต่ไปกับพี่เมื่อไหร่หนูสองคนอาจเสียตัว หนูยอมเสียใจ รูปสวยเนาะ ท่าสวยด้วย หนูเพิ่งเปลี่ยนเป็นเมื่อวานเองพี่เอสรูปอะ บอมีแต่สงสารลูกเนาะ พี่อินดี้นะ ยังบ่มีหรอกลูก หาพ่อยังไม่ได้ อ๋อ พี่มีสนใจไหม ขอรูปใหม่ครับ รูปนี้ผมไม่ชิน เอารูปนักศึกษาเหรอคะ พี่ดน เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ สรุปคือนางไปด้วยกันสองคน ปล่อยพี่ไว้ตรงนั้นแหละ ใช่พี่บักพิง <laughs> เนาะ มีเลือกมา พี่บอกว่ามีไม่เลือกได้ไหม รูปในไอจี อ๋อ รูปใหม่อะเหรอคะ ยืนแบบยืนอะเหรอ อะไรอะพี่ฟอร์ด รอดูพ่อเด้อ นั่งมึนอยู่แบบนี้ดีแล้ว เอ้า แบต ไม่มีทาง ใช่จ้ะ เอารูปโปล่อลวงยุทธเข้ามาเยอะๆ โอเคค่ะ พรุ่งนี้เนาะ ถ้าสวย ไม่พี่เอส พี่ตากล้องเขาบอกให้หนูทำอ่ะ คุยจบยัง จบแล้ว เนยหายว่ะ หนีพี่บอสแล้วแหละ หรือว่าสิงอยู่อ่ะ ดูแป๊บ หายจริงๆด้วย ท่าไหนหรอ ยืนแบบ <laughs> แบบเนี้ย รูปในนี้ต้องบิกินี่สีเรียบยุทธ นานแล้วอ่ะ รูปชุดว่ายน้ำอ่ะ พี่ดีกว่าดีค่ะ ไว้หนูไปเที่ยวทะเลก่อนนะ ถ้าไม่จะได้เงียบยาว ท่าน้ำหรือเปล่า ใช่ค่ะ หนูไปรอที่ท่าน้ำ มาทะเลใต้สิ แต่สวยดีนะทะเลใต้ เกาะอ่ะ พี่แอปเปิ้ลสวัสดีค่ะ กำเดาไหลพอดี ไม่หรอกพี่มิ ไม่มีอะไรให้น่าดูอ่ะ รูปเก่าก็ได้ไม่มีใครรู้ รู้ เพราะว่าตอนนั้นมีเหล็กจัดฟันไงพี่เอส พี่จักริดสวัสดีค่ะ อย่าให้อ้วนรอโดนเด้อ ย่านตายก่อนอยากเห็นผู้บ่าวหมอลิ ยากกับพี่อินดี้ พี่ไม่รู้ พี่โอ17สวัสดีค่ะ หยกรู้ทุกคนรู้แต่พี่เอสไม่รู้ ไม่ต้องใส่บิกินี่ก็ได้เราหึง จริงปะ ไม่มีอะไรให้เธอหึงหรอก ก็มันไม่มีอะไรไง พี่ก็ไม่รู้ แมมบ้าพี่บอยสวัสดีค่ะ ทุกคนแป๊บนะ